ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญจะอยู่ติดถนนใหญ่เลย โดยถนนเส้นที่พี่ต่ายตั้งอยู่นะครับ จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง แล้วก็วันนี้ที่เราเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบ เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเอง ก็วันนี้พี่ต่ายจะมีปล่อยอยู่หนึ่งคันนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว Highlander Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด Z สีขาวมุกนั่นเอง แล้วก็ราคาเงินสดของเขาจะอยู่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เดือนนี้นะครับก็ สังเกตดูน้องๆเซลล์นะครับ หรือว่าที่ปรึกษาการขายของเรานะครับ ทั่วประเทศเลยไม่มีใคร alert ยิ้มไม่ออก <laughs> ยอดปล่อยคาดว่าจะคนละ หนึ่งถึงสอง คัน ใครปล่อยได้สามคันนี่ถือว่าเก่งมาก <laughs> อ่ะอดทนกันสู้ๆไปด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูรถเราดีกว่าครับ ไปเชิญครับ ครับก็จะเป็นรุ่นนี้แหละที่พี่ต่ายจะปล่อยวันนี้นะครับโดยรุ่นที่เราเห็นเนาะที่จอดอยู่ด้านหน้าก็จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นั่นเอง สีที่เราเห็นนะครับจะเป็นสีขาวมุก ราคาเงินสดของเขาจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเอง ในส่วนของสีทั่วไปที่ไม่ใช่ขาวมุกนะครับก็จะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาทครับเจ้าขาวมุกเนี่ยแพงกว่าเขา เจ็ดพัน บาท เดี๋ยวเรามาดูกุญแจกัน รถรุ่นนี้นะครับเขาก็จะมีในส่วนของ กุญแจรีโมทมาให้สองตัว กุญแจตัวนี้จะเป็นกุญแจรีโมทพร้อม Immobilizer นะครับแล้วก็มีสัญญาณการขโมยมาด้วย ตัวนี้ไม่สามารถปั๊มตามร้านทั่วไปแล้วเอามาใช้ได้นะครับในกรณีที่กุญแจหายต้องติดต่อที่ศูนย์บริการเท่านั้น แล้วก็เวลาที่เรา ไขนะครับเดี๋ยวพี่ต่ายล็อกปุ๊บใช่ไหมครับประมาณสักสามสิบวิอย่างเงี้ย แล้ว เรามาไขประตูโดยที่ไม่ผ่านการเปิดด้วยรีโมทเดี๋ยวรถเขาจะร้องเดี๋ยวเรามาลองดูกันประมาณสักสามสิบวินะครับเนี่ยที่กระจกเขาก็จะมีแจ้งเตือนนะครับ ตัว security system นะเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับถ้าเขาร้องเราก็เสียบกุญแจเข้าไปตรงนี้ครับนี่ นี่ แค่นั้น ไปเดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นกันบ้างนิดๆหน่อยๆก็รุ่นนี้พี่ต่ายอาจจะไม่เจาะลึกอะไรนะครับก็ถ่ายๆให้ดูเฉยๆแล้วก็พูดคุยตอบปัญหาหรือว่าแจ้งเรื่องแคมเปญบ้างนะครับเพราะว่ารุ่นนี้พี่ต่ายเคยเอาลงรีวิวไปแล้วก็ถ้าใครหาไม่เจอเดี๋ยวพี่ต่ายไปแปะลิงก์ให้ก็กระจังหน้าตัวนี้เดิมๆของเขาก็จะเป็นกระจังหน้าสองชั้นโครเมียมใช่ไหมครับแล้วก็ไฟหน้านี่ก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์มีไฟ daylight ให้ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี คู่หน้าแต่ทีนี้มีคำถามคำถามหนึ่งว่าถ้าเขาเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นสีเทาของเจ้าตัว V-Cross ได้ไหมเปลี่ยนได้ครับ ตรงรุ่นสามารถใส่ได้แต่ว่าตัวนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายนั่นเอง ก็เท่าไหร่ก็เดี๋ยวพี่ต่ายเช็คที่ศูนย์บริการให้แล้วก็มีคำถามมาเกี่ยวกับว่าตัว เกียร์ธรรมดานะครับเวลาเข้าเกียร์ต้องเหยียบคลัตช์ตลอดไหมอันนี้เป็นคำถามที่ อ่าไม่ผิดอะไรนะครับแต่ว่าพี่ต่ายแจ้งไว้ก่อนว่ารถเกียร์ธรรมดานะครับไม่ว่าจะออกตัวออกตัวไปแล้วหรือว่ากำลังขับอยู่เวลาเปลี่ยนเกียร์เหยียบคลัตช์ทุกครั้ง อันนี้เป็นคลิปที่เขาตามดูที่พี่ต่าย สอน แนะนำการเข้าเกียร์สำหรับคนที่เพิ่งหัดขับนะครับเพราะฉะนั้นเจอคำถามนี้เราไม่ต้องไปแปลกใจอะไร อ่ะ แล้วก็ในส่วนของ เงื่อนไขตอนนี้มีถามมาว่าตัวเงื่อนไขเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ สี่หมื่นห้าพัน ยังออกได้ไหมพี่ต่าย ตอนนี้ช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยบอกตรงเลยว่า ตึงมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ารอได้รอไปก่อน ถ้ารอไม่ได้ก็ลองยื่นไฟแนนซ์ดู โดยปกติเนี่ยก็จะปรับดาวนะครับ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย แปดหมื่นเก้าพัน เก้าหมื่น แสนหนึ่ง แล้วก็อาชีพไหนที่ออกได้บ้างพี่ต่าย อ่า เกษตรออกได้ไหม ออกยากไหม คันนี้ที่เราเห็นนะครับ ก็จะเป็นอาชีพเกษตรนั่นเอง ออกเป็นชื่อคุณแม่ แต่ว่าของลูกเนี่ย อาจจะติดตามพี่ต่ายจากทาง YouTube ตอนที่อยู่ที่ต่างประเทศนั่นเองนะครับ พอกลับมาก็ให้ออกเป็นชื่อของคุณแม่ แล้วก็เอารายได้ของลูกที่ไปทำงานที่เมืองนอกมาร่วม แค่นั้นก็ผ่านแล้วครับตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนิดนึง อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายพาดูภายในห้องโดยสารนิดนึงนะครับ ก็ต้องบอกว่าสี่ประตูตัวนี้มิติของห้องโดยสารของเขาเนี่ย ออกแบบให้มีความกว้างขวาง แล้วก็หรูหราทันสมัยนั่นเอง โดย แผงข้างประตูตัวนี้ก็จะมีการบุนุ่มมาด้วย เจ้าตัวเกรด Z นะครับ เขาจะสามารถพับกระจกด้านข้าง พับด้วยไฟฟ้าได้ แล้วก็ภายในเขาจะมีตัวปรับระดับไฟ ปรับสูงต่ำได้สี่ระดับนะครับ ตรงนี้ นี่เบาะเป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้ อ่า ให้ความสวยงามความหรูหรา แล้วก็นั่งได้สบายนะครับ ตัวนี้ให้ความกระชับและก็สปอร์ตมากขึ้นนั่นเอง คอนโซลด้านหน้าออกแบบให้มีความหรูหรา ตัวนี้ตัวหน้าจอมาพร้อมกับหน้าจอ เจ็ด นิ้ว ตัวนี้ไม่มี ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ จะเป็นหน้าจอเฉยๆ แล้วก็หน้าจอตัวนี้เขาสามารถสะท้อน อาภาพจากสมาร์ทโฟนมายังตัวเครื่องเล่นได้ รองรับทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay มากับกล้องมองหลังนะครับ ตัวนี้ สวิตช์แอร์ก็จะเป็น ปรับมือ ตัวนี้ไม่ใช่ออโต้นะ แต่สวยครับ สวยงาม สวยงามหรูหรา แล้วก็เกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด พวกอุปกรณ์ใส่น้ำนะครับ ไม่ใช่ใส่น้ำ ใส่พวกแก้วอะไรอย่างเงี้ย ก็มีเยอะครับ มีหลายจุด กล่องก็มีตัวนี้ รีวิวไปพี่ต่ายอาจจะไม่ได้เปิดให้ดูอย่างนี้นะครับ ก็ถือโอกาสเปิดเลยแล้วกัน แล้วก็ในส่วนของเจ้าตัว Z นะครับ พวงมาลัยของเขาก็จะเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน อ่า พวงมาลัยหุ้มด้วยหนังแท้นะครับ ฝั่งซ้ายของวิทยุตัวนี้ ไม่ใช่ฝั่งซ้ายของวิทยุ ฝั่งซ้ายของพวงมาลัย โอ้ย ครับ จะเป็นฟังก์ชันควบคุมพวกเครื่องเสียงอะไรเงี้ย รับสายโทรศัพท์ วางสายโทรศัพท์ ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นฟังก์ชันควบคุมความเร็วของตัวรถที่พวงมาลัย หรือว่าที่เราคุ้นหูกันในชื่อของ Cruise Control นั่นเอง ก็ข้อดีของตัวนี้คือเราไม่ต้องเหยียบคันเร่งอยู่ตลอดเวลา เวลาที่เรา ขับรถนะครับ เราสามารถควบคุมได้ที่พวงมาลัยเลย นี่ด้านแล้วก็ด้านหลัง เดี๋ยวดูด้านหลังนิดนึง ด้านหลังก็ เบาะนะครับ เป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้เหมือนกัน ให้ความสวยงามหรูหรา อันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยจริงๆนะพี่ต่าย ชอบชอบชอบครับ แล้วก็ตัวนี้เราไม่ต้องห่วงนะครับว่าด้านหลังเนี่ยตัวแอร์เนี่ยเขาจะร้อน เพราะว่าเขามีแอร์หลังมาให้ด้วย ปกติเวลาเรานั่งเนาะผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยชอบบ่นว่าร้อน แต่ตัวนี้มีมาให้เลย เราสามารถปรับ แรงลมได้ด้วยที่ตัวของแอร์ด้านหลังเนี่ย แล้วก็ตัวเบาะด้านหลังก็สามารถพับได้ เดี๋ยวไปต่ายดูพับก่อน เนี่ย ก็จะพับได้ลักษณะอย่างเงี้ย อันนี้เวลาที่เราจะเก็บของใส่ของอะไรเงี้ยครับ เวลาที่คุณสุภาพสตรีไปช้อปปิ้งมา แล้วก็ของเยอะไม่อยากจะวางทับบนเบาะก็ทำอย่างนี้เอานะครับ ถ้าวางไว้ข้างหลังก็ไม่แน่ใจฝนจะตกหรือไม่ตก เออ ตัวนี้ตัวล้อแม็กนะครับ แม็กตัวนี้จะเป็นแม็ก สิบแปด นิ้วสีเทานั่นเอง ก็จะเป็นขนาดเดียวกันกับตัวเกรด แซด พี เกรด เอ็ม นะครับ แต่ตัวนี้เขาจะเป็นสีเทาทั้งวงเลย โดยเบอร์ยางของเขาจะเป็น สองหกห้า หกสิบ สิบแปด อ่า ยางอะไหล่ก็จะเป็นล้อแม็กเหมือนกันนะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นเจ้าตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ให้แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แล้วก็แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนั่นเอง อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะครับ ก็ในส่วนของไฟท้ายของเขาเนี่ย ก็ตั้งแต่เกรด แอล ดี เอ ขึ้นไป ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แล้วก็ให้แสงสว่างที่ชัดเจนนะครับ เวลาที่เราขับตอนกลางคืนเนี่ย เวลาที่เราเปิดไฟท้าย แล้วก็ในส่วนของมือจับใช่ไหมครับ เขาก็จะเป็นแบบโครเมียม ตัวนี้เขาจะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ หน้าที่ของเจ้าตัวกล้องมองหลังเนี่ยก็คือจะทำหน้าที่ในการส่งสัญญาณภาพที่อยู่ด้านหลังเนี่ยไปยังหน้าจอที่อยู่ เจ็ด นิ้วภายในห้องโดยสาร ข้อดีก็คือทำให้เรา เห็นวัตถุที่อยู่ด้านหลังนั่นเอง สะดวกปลอดภัยเวลาที่เราต้องถอยจอดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่ต่ายต้องเตรียมตัวไปทำ งานตัวอื่นนะครับ ที่ได้รับมอบหมายมาอย่างเช่น เรียนเพิ่มเติมนะครับ เพื่อให้มีความรู้เพิ่มเติมนั่นเอง <laughs> ก็จะมีคอร์สการเรียนออนไลน์พี่ต่ายยังเรียนไม่จบเลย เดี๋ยวต้องรีบกลับไปเรียน อ่าแล้วก็ขออนุญาตฝากเพจนิดนึงนะครับ ถ้าใครที่อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ต้องการใช้รถ อีซูซุ ก็ติดตามพี่ต่ายได้ทาง ต่ายขาย อีซูซุ ที่ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง แล้วก็ใครที่อยากดูวิดีโอนะครับ เกี่ยวกับรถ อีซูซุ รถ อีซูซุ รุ่นใหม่ๆ รถแต่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ติดตามทางช่อง อีซูซุ บายต่ายนั่นเอง อ่า แล้วก็ในส่วนของ วิกฤตโควิดช่วงนี้นะครับ ก็ขอให้เราทุกคนผ่านไปด้วยกัน ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆ เฮงๆ นะครับ อ่ะ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามาติดตาม สวัสดีครับ